สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้นะครับผมวันที่ 11 นะครับกันยายนปี 2568 เรื่องราวในวันนี้นะครับมีท่านผู้ชม FC ส่งข้อความมานะครับบอกผมว่าอยากชมสมานพ99 เป็นโยงหน้าบ้างนะท่านผู้ชมครับช่วงนี้เรือหนักขึ้นมานะครับ5 ลำเป็นโยงหน้าวันนี้มีทีมงานสมานพให้หายคิดถึงด้วยครับลำซ้ายมือครับผม ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องของน้ำนะครับว่ามันมากน้อยเพียงใดนะท่านผู้ชมนะตอนนี้มีการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยามา 2,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับผมถ้าถึงประมาณสัก 2,500 เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการทบทวนเรื่องเรือแล้วก็เรือโยงไม้นะครับทวนน้ำขึ้นมาไม่ได้เจอนะครับเพราะว่าเขาเล็งถึงความปลอดภัยนะท่านผู้ชมนี่คือล่าสุดนะครับวันที่ 11 กันยายนปี 2568 ผมพยายามจะแบนก็ไปให้มันได้ทั่วๆนะครับให้มันเห็นการไหลของน้ำนะครับแล้วก็ปริมาณกระแสน้ำตอนนี้ขึ้นไปถึงฝั่งวัดบางกระจะ ขึ้นไปตรงสนามหญ้าเรียบร้อยแล้วเหลือก็เดี๋ยวขึ้นไปตรงศาลาที่เห็นคู่นั้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งป้อมเพชรก็เหลืออีกนิดเดียวท่านผู้ชมอีกนิดเดียวแค่นั้นเองแล้วก็ผมพยายามจะแพนให้ได้เยอะที่สุดนะท่านผู้ชมครับอันเนื่องมาจากเนี่ยมันจะมีลูกกลมๆแบบนี้นะครับหมุนแบบนี้นะนี่คือน้ำวนนะครับมันจะเกิดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยตรงนี้คือจุดที่ตัดกันระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักครับท่านผู้ชมครับโอ้วันนี้สดๆเลยเสียงอาจจะไม่นุ่มนวลเหมือนใส่ไมโครโฟนนะนี่นะครับแต่ตรงนี้น้ำแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวนี้มีสมานพมาให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่วังน้ำวนเซอร์กิตครับ ท่านผู้ชมครับชุดนี้นะครับเรือโยงหน้า5ลำนะครับแล้วก็เรือโป๊ะหนักอีก3ลำตอนนี้กำลังจัดพวงอยู่ครับท่านผู้ชมครับถ้าตรงนี้นะครับจุดนี้ต้องขยับกันนะท่านผู้ชมนะอันเนื่องมาจากจอดอยู่นะครับแล้วพอจะดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการสำรวจตรวจเช็คนะครับเชือกตรงจุดไหนแล้วก็มีการให้สัญญาณกันแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ ซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าตอนนี้เห็นอยู่3ลำนะท่านผู้ชมแต่เห็นข้างๆเรือโป๊ะ2ลำนะครับ ไม่ใช่กระเตงทั้ง2ลำนะ ปกติเนี่ยเมื่อสักช่วงปีก่อนๆนะครับเราจะเห็นกระเตงข้าง2ลำนะเวลาขึ้นที่วังน้ำวนเซอร์กิตตรงนี้นะครับวังน้ำวนจุดตัดตรงเนี้ยใช้เรือกระเตงถึง2ลำแต่ตอนนี้ยังใช้เรือกระเตง1ลำนะครับแต่ที่ขึ้นมาแบบนี้อันเนื่องมาจาก ต้องมาจัดระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเชือกไม่ว่าจะเป็นตุงพวงนั้น ให้โป๊ะมันเข้ากันอย่างไรนะครับแล้วก็วางครับวางเรือโยงหน้าวางตำแหน่งเรือโยงหน้าครับตอนนี้จากเมื่อกี้3ลำนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ขึ้นมาเป็น1 2 3 4และอีก1ลำครับสีเขียวๆ กำลังจะเข้าแล้ว แล้วก็มีโป๊ะหนัก3ลำอยู่ด้านหลังนะครับเรือตรงท้ายอยู่หลังสุดเขียวๆที่อยู่ตรงเรือโป๊ะนั่นเป็นเรือกระเตงนะครับมี1ลำน่าจะเป็นทีมงานซับโสพลเบอร์19นะครับและก็ตรงนี้ครับ ขึ้นเทียบแล้วท่านผู้ชมขึ้นเทียบแล้วนะครับผูกเชือกมาแล้วกับ หัวของเรือโป๊ะนะครับโป๊ะแรกแล้วเดี๋ยวกำลังจะเคลื่อนพลนะครับชุดนี้นะครับกำลังจะเคลื่อนพลกันเข้าสู่วังน้ำวนแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะผมเห็นได้ยินสัญญาณ ทั่วเลยนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะได้สัญญาณนะครับ เรียบร้อยนะครับมีสัญญาณออกมาแล้วไว้เดินหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปคอยที่วังน้ำวนเซอร์กิตครับ กลับตัดเข้ามาสู่สนามวังน้ำวนเซอร์กิตของเราครับท่านผู้ชมโอ้โหข้างหน้าเห็นน้ำวนลูกใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เรือที่จะขึ้นมาวันนี้นะครับฝั่งขวามือที่เราเห็นนะเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยตอนแรกเห็นลำเล็กสุดอยู่ขวานะครับแล้วก็มีลำใหญ่อะเข้ามาเทียบ แล้วก็มีกระเตงข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่งนะครับแล้วก็กระตุกข้างหน้าเนี่ยมันมีทั้งหมด5ลำนะครับกระตุกทางซ้าย2ลำซ้ายสุดนะครับฝั่งเรานะครับซ้ายสุดควันท่วมๆที่เห็นนี่สมานพ99นะครับจับตาดูให้ดีวันนี้นะใครที่คิดถึงสมานพ99นะครับอยู่ซ้ายมือสุดนะท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมควันท่วมมาแล้วโอ้โหรอเลยจังหวะนี้ผมรอเลยนะเพราะมันมีน้ำวนอยู่ลูกหนึ่งด้วยนะครับใหญ่ๆเลยนะอยู่ตรงกลางนะท่านผู้ชมนะเอาใจช่วยชุดนี้ไปด้วยกันครับกับทีมงานที่นำขึ้นมาครับ3ลำที่เห็นอยู่นะครับเบื้องหน้าขวามือสุดของเราตอนนี้กำลังจะทะยานกันเข้ามาแล้วนะครับสู่แม่น้ำป่าสักแล้วแล้วก็ซ้ายมือสุด2ลำนะครับผมขอจับภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะขวามือครับ3ลำมาแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูครับ ผ่าออกมาให้ได้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหควันท่วมๆครับท่านผู้ชมครับลำกลางเป็นลำเล็กนะครับเลยอยู่กลางก่อนนะขวาเขาใหญ่นะครับท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นี่ลักษณะจวบลงน้ำไปเลยนะแล้วก็ฝ่าขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ชุดนี้ครับท่านผู้ชมชุดนี้ครับท่านผู้ชม5ลำ5ลำครับท่านผู้ชมครับกระเตงอีกหนึ่งตรงท้ายอีกหนึ่งรวมทั้งหมด7ลำแล้วเรามาดูกันทางซ้ายมือบ้างครับท่านผู้ชมครับ ซ้ายมือครับท่านผู้ชม2ลำทางซ้ายควันท่วมเลยสมานพอยู่ซ้ายสุดนะท่านผู้ชมนะซ้ายสุดนะครับคนที่ถามหาอยู่นะครับควันท่วมๆแบบนั้นนะกระตุกมาทางซ้ายนะครับเพื่อให้เจ้าหัวเรือโป๊ะน่ะมันวาดซ้ายเข้ามานะครับเพื่อจะได้เข้ามาสู่แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัวโอ้ทิ้งภาพไว้ตรงนี้ครับพยายามจะแพนให้ได้เยอะๆที่สุดนะท่านผู้ชมนะ5ลำเต็มแม่น้ำป่าสักใกล้เข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเสียงผมออกแป๊บหนึ่งนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจไปก่อนครับ ทีมงานชุดนี้บอกตรงๆครับท่านผู้ชมครับเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยท่านผู้ชมใครที่คิดถึงสมานพ99ด้วยนะนี่นะครับที่เห็นอยู่เดี๋ยวจะดึงออกมาทางขวาสุดแล้วนะท่านผู้ชมสมานพ99นะครับแล้วก็อีก3ลำนะครับเนี่ยชิดกันมาเลยท่านผู้ชมกาบเรือแทบติดกันมาเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วทิ้งซ้ายไว้2ลำเชือกตึงๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมชอบจริงๆชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วน้ำเยอะแล้วด้วยนะท่านผู้ชมนะระบายกันตอนนี้ 2,000 นะถ้าถึง 2,500 นะครับอาจจะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าเขาจะทำยังไงกันนะครับแต่ตอนนี้ครับท่านผู้ชมยังมีให้รับชมอยู่ผมติดตามเฝ้าถ่ายทำ ช็อตต่อช็อตนะครับรายงานความเคลื่อนไหวเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศทั่วๆไปที่มีน้ำท่วมแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวนำมาให้ชมกันที่เห็นอยู่เบื้องหน้าครับท่านผู้ชมครับ โอ้ท่านผู้ชมมีเสียงประกาศอยู่เป็นระยะระยะเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจังหวะไหนมีเสียงประกาศเดี๋ยวผมจะหยุดและให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันรับฟังไปพร้อมกันนะครับ มีการประสานงานนะระหว่างพี่ๆนะครับที่เป็นกัปตันนะครับแล้วเขาประกาศออกมาเนี่ยเพื่ออาจจะให้ทางพี่ๆสลังเรือนะครับ ต้องไปประจำตรงจุดไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรือตรงท้ายนะครับที่เห็นอยู่กับ สมานพนะครับทีมงานสมานพ11ครับ สมานพ11นะครับเป็นเรือส่งท้ายส่วนที่เป็นกระเตงนะครับที่ปล่อยออกมาที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นสมานพเบอร์19นะครับนี่ลำใหญ่ลำใหญ่นะครับลำนี้เป็นพระเอกอยู่ตรงนี้เลยนะครับช่วยทุกพวงที่ขึ้นมานะครับและด้านหน้าทิ้งโค้งเข้าไปแล้วครับ โค้งซ้ายวาดเข้าไปแล้วทีมงานของ สมนพ99นะครับอยู่ขวาสุดที่ท่านผู้ชมเห็นวาดไปแล้วก็ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อ เทกันเข้ามาแบบนี้ครับท้ายมันจะปัดวาดออกมาอย่างที่ผมบอกนะครับก็เป็นหน้าที่ของพี่ส่งท้ายนะครับช่วงนี้มีเสียงของพี่กัปตันเขาประกาศอยู่ต่อเนื่องนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ต้องค่อยประคองกันขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดเลิฟกดไลค์กดชอบกดใช่พิมพ์คอมเมนต์ทักทายใต้คลิปได้เลยนะครับพี่ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนท่านใดถูกอกถูกใจแชร์ให้ผมหน่อยก็ได้นะปีนี้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะเรียบร้อยไหมเอ่ยนะเดี๋ยว ผมจะปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าพี่เขาจะเลี้ยวสุดตรงนี้นะครับ ก็ขออำนาจบารมีพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงปกปักรักษาคุ้มครองพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกท่านนะครับให้เดินทางขึ้นลงไปกลับโดยสวัสดิภาพ ท่านผู้ชมครับ นี่ ทรัพย์โสพลมา19นะครับลำใหญ่โตเลยพี่เป็นกระแตงให้ตลอดนะครับช่วยดันส่งเจ้าโป๊ะเนี่ยให้เข้ามาตลอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ติดตามผมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รับชมคลิปไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวมีมาให้ชมอีกอย่างแน่นอนต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ด้านหน้ายังได้ยินเสียงต่งท้ายคำรามอยู่เลยนะจัดระเบียบน่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานเรือโยงทุกท่านทุกลำที่ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกันในคลิปหน้าวันนี้เอาเท่านี้ครับสวัสดีครับ